สวัสดีจ้า มื้อนี้เข้าสวนคือเก่าจ้ะ อัปเดตหน่อข่าให้เบิ่งจ้าพี่น้อง กำลังแทงหน่อ ได้ใบหนึ่ง กอนี่หน่อหลายหลายค่ะ เบิ่ง อัปเดตให้เบิ่งค่ะ นี่น้อยๆนะก็เอามาฝังไว้ก็แทงหน่อ ช่วงนี้กรุงเทพฝนบ่ค่อยตกจ้า ขยายกอไปเรื่อย แต่มันเป็นกอเก่าค่ะ ปีสองปีที่แล้วล่ะ นี่อีกกอหนึ่งค่ะ กอใหญ่อันนี้ กอใหญ่เลยกอนี้ พู้นจ้ะกอหนึ่ง ข้างในผมว่าได้หดอยู่จ้ะ หน่อกล้วยหอมจ้าทุกคนเนี่ย ใกล้สิแทงปีแล้วต้นใหญ่มัน หน่อหลายหลาย ปลูกพริกในกล่องโฟมจ้ะ ดกดกเบิ่งพริก ดก ข่าหลายจ้ะทุกคน เนี่ยกอใหญ่ แทงหน่อ ฝนตกที่ผ่านมาดินมันรัดจ้ะ บ่ค่อยแบบหน่อบ่ค่อยใหญ่ค่ะ เบิ่งพริกพี่น้องเบิ่งสิให้เบิ่งพริกเด้อ นี่ ใบเหลืองๆแต่ลูกดกดกจ้ะ อยู่ใกล้ต้นบักแข้ง ต้นบักแข้ง ไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งจ้าทุกคน ไปกันจ้า อันนี้ก็ต้นทูนจ้ะ กินกับส้มตำ เอาไปแกงส้มก็ได้ค่ะ เขาไปเบิ่งต้นสะเดาจ้ะทุกคน โอ้ หกหกค่ะ เนี่ย ซื้อกิ่งสะเดามา สะเดาทวาย รอดบ่เนาะพี่น้อง กำลังสิแทงยอด ให้เบิ่งพริกจ้ะ พริก กำลังเป็น ติดลูก ปลูกในกล่องโฟมจ้ะ กล่องโฟม ต้นเก่าแก่ พวงๆนี่ เนี่ยทุกคนเนี่ย พริก เก็บกินเรื่อยๆค่ะ บักนาว ปลูกในกระถางดำ ดูยอดมันแมงกินยอดมันจ้ะ มีอยู่ลูกเดียว กัน ล้มเมื่อวานนี่ กันกล้วยหักลงมาเลย หน่อกล้วยหอมทองจ้า แต่ต้นแม่บ่ทันได้แท่งเห็นบ่ทันเห็นปีอยู่จ้ะแต่สูงสูง สูงแฮง นี่ก็ใบไผ่กิมซุง ในถุงดำ แท่งหน่อน้อยๆ เบิ่งจ้าชำหน่อข่าไว้ ในกล่องโฟม ชำหน่อข่าไว้ นี่มาเบิ่งมุม กอข่าเหลืองจ้าทุกคนเนี่ย อีกมุมหนึ่งจ้ะ ขุดไปครึ่งกอแล้วจ้ะ ไปปลูกอยู่ซาทุ่งนา ดูแท่งหน่อ มื้อนี้แดดออกแฮงแฮงค่ะ นี่กอข่าเนี่ย นี่กอข่าน้อยๆ มองดู หน่อกล้วยหอมหน่อย พริกกำลังงามจ้ะ เบิ่งดอกมันดู ดอกพริก ต้นขนุนอยู่ในถุง เบิ่งพริกพี่น้องพริก ต้นเก่าต้นเดิม แดดแฮงย้อนแสงจ้ะพี่น้อง นี่สิให้เบิ่งค่ะ นี่เบิ่งดู ดกดก กำลังติดดอก ติดดอกหลายจ้ะ ดอกมัน ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งจ้า ต้นนี้ดกแฮงจ้าพี่น้องนี่นี่ พวกนี้หาลูกหกลูกหก ดูดิพี่น้องดู เบิ่งเบิ่งสะอ่อนแฮงเนี่ย เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ต่อจ้า มะฮุ่งกำพร้า ต้นมันใกล้สิตายแล้วจ้ะ ลูกสุกไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องมันสุก เบิ่งภาพรวมจ้ามื้อนี้แดดแฮงแฮง กล้วยหอมไปจักยามใดสิแทงปี เข้าสู่หน้าแล้งละ สูงคักสูงแน่ นี่ต้นหนึ่งจ้ะ ต้นเนี่ย มันกล้วยน้ำว้าจ้ะ น้ำว้าเตี้ย ก็น่าสิเตี้ยเบิ่ง พุ่นน่ะ ยอดแสงจ้ะทุกคน ลมเริ่มมาแล้ว ไผ่บกหวาน แทงหน่อ ซื้อมาสองถุงจ้ะ นี่พี่น้อง สิให้เบิ่ง ให้เบิ่งนี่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  หน่อไม้ หน่อไม้ในถุงดำจ้า หน่อไม้กิมซุง มีอยู่สองถุงสามถุง ซ้ำไว้ กำลังเข้าสู่หน้าแล้ง กล้วยหอมทองต้นนี่กำลัง สิแทงปีเลยเด้นี่ ใบสั้นๆ พี่น้องเนาะ กอข่า เกือบสามเม็ดเลย ข้างในน่ะหกแหงจ้ะมืดมืด แค่ก็บ่มีดอกจ้ะ มีแต่ลูกเต็มเลย ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีจ้า